ลับเอามาบอกต่อให้คน
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ สรุปข่าวรอบวันทั้งไทยและต่างประเทศ ครบทุกด้าน สั้นกระชับ ย่อยข่าวยากให้เข้าใจง่าย รายการต่อไปติดตามชมข่าวเย็นอมรินทร์ครับ
สนับสนุนโดยทิปเลดี้ประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งจากทิพยประกันภัย ซื้อออนไลน์ง่ายๆ หรือโทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก เบลซิดฟอร์ด ยาน้ำลดกรดอะลูมินาแมกนีเซียมไซเมทิโคนลดกรดบรรเทาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเอ็กซ่าในเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านยาชั้นนำทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย
ข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้สลดพ่อลูกหลานถูกทรายดูดจมลำน้ำมูลห้าศพเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบเตรียมปักป้ายเตือนเขตอันตรายด้านชาวบ้านลือเป็นกุดน้ำอาถรรพ์กลืนชีวิตหมู่มาหลายรอบ
เปิดภาพวงจรปิดสาววัย สิบเจ็ด ปีซ้อนบิ๊กไบค์โดยมีสมรักคำสิงห์ประกบซ้อนสามออกจากผับไปโรงแรมด้านฮีโร่โอลิมปิกล่าสุดก็ร่วมงานพิธีบวงสรวงที่คำชะโนดปัดตอบสื่อ
ลูกบ้านร้องผู้ใหญ่บ้านเมาเอาปืนไปพังขนำบ้านทำให้เสียหายยามวิกาลท้าดวลปืนและขู่ยิงทิ้งหลังไม่สบอารมณ์ตามวัยรุ่นชื่อแบงค์แล้วไม่พบตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันนี้วันอังคารที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอยู่กับคุณต้นปฏิภาณและดิฉันปุ้ยวัสมุนนะคะคุณผู้ชมคะเรายังคงต้องตามต่อคดีใหญ่คดีเรื่องของคุณสมรักคำสิงห์นะคะซึ่งเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนั้นอ้างว่าถูกกระทำชำเราแล้วก็ไปแจ้งความ
ครับ ครับ
ล่าสุดมีความคืบหน้าสำหรับคดีนี้โดยตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นค่ะเตรียมที่จะสอบปากคำเด็กสิบเจ็ดพร้อมกับจะมีการดำเนินคดีกับคุณสมรักด้วยนะคะขณะเดียวกันวันนี้ข่าวเย็นอมรินทร์ของเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพเหตุการณ์ใน
เป็นตัวกลางในการเชื่อมทางลูกหนี้ก็คือคุณยายกับทางเจ้าหนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะถ้าช่วยได้สำเร็จทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับรัฐบาลเลยจริงๆนะให้เขาได้พ้นสภาพของการตกนรกทั้งเป็นนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขลาเป็นผู้ใหญ่บ้านเมาแล้วกร่างค่ะไปหาเรื่องลูกบ้านถามหาไอ้แบงค์
ครับ อืม
ไอ้แบงค์อยู่ไหมไอ้แบงค์อยู่ไหมลูกบ้านบอกบ้านนี้ไม่มีคนชื่อแบงค์เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
แต่ยิ่งกันว่าเออแต่ยิ่งกัน
ถ้าคุณเป็นคนมีไอเดียสุดเจ๋ง และมีหัวใจรักบ้านเกิด มาร่วมพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ความพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท กับธกสในโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่นสอง เปิดรับสมัครวันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook New Gen ฮักบ้านเกิด หรือที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Gold One Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวม สาม ประโยชน์ดี ๆ ในกล่องเดียว โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Gold
อิตาลีถือเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์นะครับที่ใครๆก็ตามอยากมาเยี่ยมมาเยือนครับที่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จะพาท่านไปที่ ห้า เมืองสำคัญ เริ่มต้นจากเวโรนาจากนั้นพาท่านไปยังเมืองเวเนเซีย จากนั้นครับฟิเรนเซตามด้วยเมืองปิซาแต่ขาดไม่ได้ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดมิลานโนทริปนี้จะปิดท้ายด้วยเกมที่สำคัญที่สุดของลีกอิตาเลียนอินเตอร์เนชั่นนาเลดิมิลานโนพบกับยูเวนตุสสนใจไปกับผมในครั้งนี้ได้นะครับ
จองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉันฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care.
สนับสนุนโดยมาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
กลับมาติดตามข่าวเย็นอมรินทร์กันต่อนะคะข่าวนี้ต้องถามว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะว่าดูจากข่าวนี้แล้วไม่แน่ใจว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะคือที่จังหวัดสงขลาค่ะกลางดึกเลยนะผู้ใหญ่บ้านพาพวกรวมรถสามคันค่ะไปที่ขนำบ้านของประชาชนในพื้นที่แล้วไปตามหาบอกไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อยู่ไหมชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านนี้ไม่มีคนชื่อแบงค์หงุดหงิดโชว์ปืนให้ด้วยค่ะ
จับมาเลยนี่ จับเลย จับได้จับได้